สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหกจุดห้าหก จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสองเก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ตลาดนั้นคลายความกังวลนะครับ เกี่ยวกับการที่เฟดนั้นจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับ หลังจากที่การรายงานเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนักลงทุนเองก็ยังเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวนะครับที่เกิดกันขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เลยหนุนให้เซนิเมนต์การลงทุนนะครับ วันนี้ก็เลย ดูดีกันขึ้นมา นอกจากนี้นะครับยังคงได้แรงหนุนนะครับจาก Fund Flow นะครับที่กระแสเงินนั้นมีการไหลเข้าในหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ รายนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะทรงๆตัวอยู่นะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ตามทิศทางตลาดหุ้นของสหรัฐนะครับ เมื่อวานที่เมื่อวานนี้นะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็นักลงทุนเองก็ยังเชื่อว่านะครับการประชุมเฟดนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ ทางด้านของคณะกรรมการเองนั้นจะยังคงใช้มาตรการดอกเบี้ยต่ำ ต่อไปนั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของกลุ่มขนส่ง รับเหมาก่อสร้าง การเงิน ธนาคาร สื่อบันเทิง แล้วก็กลุ่มพลังงาน ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับ ก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เกษตร ประกัน แล้วก็กลุ่มเหล็กครับ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของ เอ โอ ที นะครับ บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ เอ โอ ที นั้นได้แรงหนุนนะครับ มาจากเรื่องของธีม Reopening นะครับ ก็หลังจากที่ บ้านเรานั้นมีการเร่งกระจายฉีดวัคซีนนะครับ ก็น่าจะทำให้ ทางด้านของ การเปิดเมืองนะครับ การเปิดประเทศนั้นก็น่าจะเป็นไปตามที่ คาดหมายกันเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผลประกอบการนะครับของ เอ โอ ที เองนะก็มองว่า ครึ่งปีหลังนะครับ ก็ ครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับ ก็น่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ดี ทางด้านของ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับถ่านหินนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านปูนะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลานานะครับบวกขึ้นมาแรงถึง สิบเก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ จี อี นะครับบวกขึ้นมา แปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มาจากทางด้านของถ่านหินนะครับที่มีการ ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของกันกุลนะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารนั้นก็คาดการณ์กันนะครับว่าครึ่งปีหลังนะครับผลประกอบการในครึ่งปีหลังนี้ก็จะ เติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากธุรกิจกัญชงแล้วก็โรงสกัด ซี บี ดี แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการเตรียมประมูลโครงการใหม่นะครับ สองหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะช่วยหนุนนะฮะให้รายได้ในปีนี้นั้นเติบโตได้ตามเป้ากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของสีไทยนะครับหรือว่าสีไทยซุปเปอร์แวร์นะฮะก็วันนี้บวกขึ้นมาแรงถึง สิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ผู้บริหารนั้นคาดการณ์กันว่า กำไรนะครับในไตรมาสสองนี้น่าจะโตได้นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับแล้วก็นอกจากนี้เองยังมีการศึกษานะครับธุรกิจเม็ดพลาสติกนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อยอดในอุปกรณ์การแพทย์นะครับแล้วก็ใช้ในรถยนต์ด้วย ส่วนทางด้านของอาซิมานะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ ทางด้านของผู้บริหารนั้นนะครับก็คาดการณ์นะครับว่าทางด้านของกำไรในปีนี้นั้นจะเติบโตได้นะครับอย่าง โดดเด่นนะครับแล้วก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากทางด้านของธุรกิจต่อเรือนะครับที่มีการขยายตัวกันได้ดีนะครับแล้วก็ ธุรกิจซ่อมเรือนั้นก็ยังทรงตัวอยู่ได้ในระดับสูงนั่นเอง ส่วนทางด้านของ พี ดี ไอ นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่มีการขายโรงไฟฟ้านะครับสิบสามเมกะวัตต์นะครับก็น่าจะรับรู้กำไรได้นะครับในช่วงของไตรมาสสามหรือไม่ก็ไตรมาสสี่ของปีนี้นะครับก็เป็นมูลค่ากว่าพันล้านบาทด้วยกันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเตรียมสร้าง โรงแรมหรูนะครับในย่านสาทรขึ้นมานะครับก็คือทางด้านของตัว พี ดี ไอ นี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนธุรกิจนะครับ มาเป็นทางด้านของธุรกิจ ให้เช่าโรงแรมด้วยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นวันนี้ ปรับตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ เอส ซี เอ็น นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มีการเตรียมนะครับนำบริษัทย่อยเข้าตลาดนะครับก็น่าจะระดมเงิน ได้นะเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดธุรกิจโรงไฟฟ้า นั่นเอง ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของ เค เอส แอล นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไปนะครับ แปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัว เค บี เอส นะครับลงไป สี่จุด แปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ บี อาร์ อาร์ ลงไป สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหุ้นน้ำตาลนะครับ ที่ลงกันในวันนี้นะครับก็ เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของแรงขายทำกำไรกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าก็ ปรับกันขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของตัวราคาน้ำตาลด้วยนะครับที่ ช่วง หลังๆนี้นะครับก็มีการปรับตัวลดลงมา ส่วนทางด้านของ อาร์ ซี แอล นะครับวันนี้ลงไปค่อนข้างแรงนะครับติดลบไป แปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที ที เอ ลงไป สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Triple I นะวันนี้ก็ลงไป สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของแรงขายทำกำไรเช่นกันนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปแรงด้วย แล้วก็ บี แอล เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากแรงกดดันจากการที่บอนด์ยิลด์ของสหรัฐนั้น ช่วงนี้นะครับมีการปรับตัวลดลงมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ